นี่ ความหิวไม่ปราณีใครนะจ๊ะ เห็นไหม เนี่ยเวลาเขา คืบคลานไปเนี่ยเขาก็จะรู้สึกระคายเคืองใช่ป่ะ หอยทากเนี่ย แต่ด้วยความที่เขาหิวไง เนี่ย คือสิ่งมีชีวิตต้องกิน นี่เขาโค่น ถึงขนาด โค่นพริกเม็ดใหญ่ของเราเนี่ยนี่คือต้นพริกเม็ดใหญ่นะ ที่เราเพาะจากเมล็ด คือเพาะจากเมล็ดที่ไปซื้อจากตลาดมาแล้วเราก็มาเพาะใช่เปล่า พอได้ผลผลิตพริกเม็ดใหญ่แล้วเข้าใจไหมพอได้ผลผลิตพริกเม็ดใหญ่เราก็เอามาขยายต่ออันนี้คือ ต้นที่โรยจากเมล็ดพันธุ์ที่เรามาขยายต่อนะจ๊ะ เอา หิวสิ ฮะพี่หอยทาก จริงๆแล้ว เปลือกไข่เนี่ย จะมีความคมนะ มีท่าทางจะหิว เคยเห็นเขา คลานเข้ามาแล้วมาเจอ เปลือกไข่เขาก็ถอยออกนะ แต่ตัวเนี้ยหิว ดูเอาก็แล้วกันความหิวไม่ปราณีใครนะจ๊ะ โอ้ย สาวชาวสวนต้องร้องเลยโอ้ อกสาวชาวสวน นอนหนาวใจรันจวนอยู่บ้านกลางสวน ทุเรียน ลมหนาวราวพัดพรู ฤดูผลัดหมุนแปรเปลี่ยน ไหวสาวหมุนเวียนไม่สาวแล้วเว้ย มาตั้ง57หน้าฝน อันนี้ก็ต้องดูแลดีๆนะพริกนะ พยายาม เด็ดไปล่างๆเอาไว้นี่ เอาไงดีพี่หอยออมเหอะ หมดไปแล้วหนึ่งต้นนี่คาปากเลยเห็นไหม <laughs> คาปากเลยไหมล่ะ เห็นไหม นี่หลักฐานเลยมัดแน่นๆเลยเนี่ยหลักฐานคาปาก <laughs> คุณมีสิทธิ์ที่ไม่พูด แต่หากคุณพูดคำพูดของคุณจะเป็นหลักฐานในการพิจารณาคดี <laughs> ใช่ป่าวะ <laughs> เดี๋ยวกันเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึง พอดีจะมารดน้ำต้นไม้เห็นพอดีเลย ไปเลยเด้อหนึ่งสมองสองมือทำมุ่งมั่นขยันจะสรรเวลาชีวิตไม่มีอะไรแน่นอนชีวิตย่อมมีการเปลี่ยนแปลงเสมอท่องเอาไว้นะจ๊ะทุกๆคน ชีวิตพวกเราจะมีการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ ไปตรวจสุขภาพร่างกายแล้วก็อย่าลืมตรวจสุขภาพดวงตาด้วยเด้อ แค่นี้นะ